ในวัยเด็กของพวกเรานั้นนะครับ นอกจากเราจะเติบโตมากับเกม หนัง การ์ตูน ของเล่น และรวมไปถึงหนังสือการ์ตูนต่างๆ มากมายนะครับ และวันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงหนังสือการ์ตูนที่ผมนะครับได้เติบโตมาในวัยเด็กกันครับ จะมีเรื่องอะไรกันบ้างไปรับชมกันได้เลยครับ สวัสดีครับทุกคน ผมKHOWPUNZJIเองครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงหนังสือการ์ตูนนะครับที่ผมเคยอ่านและเคยชื่นชอบในวัยเด็กกันนะครับผมทุกคนนะครับอาจจะเคยผ่านการอ่านการ์ตูนที่พวกเรานะครับชื่นชอบกันมาแล้วใช่ไหมล่ะครับไม่ว่าจะเป็นมังงะ มังฮวาการ์ตูนเล่มละ 5 บาทที่เราซื้อกันมาจากเซเว่นในสมัยก่อนนะครับซึ่งการ์ตูนเหล่านี้นะครับก็ถือว่าเป็นการ์ตูนที่สร้างความทรงจำให้ดีกับพวกเรามากๆเลยล่ะครับโดยการ์ตูนเหล่านี้มักจะอ่านกันตามห้องสมุดหรือร้านหนังสือที่บางครั้งเราก็ชอบไปยืนอ่านแต่ไม่ซื้อกลับบ้านกันนั่นแหละโดยไอ้การ์ตูนเหล่านี้เนี่ยผมก็ไม่ได้อ่านพวกแบบมังงะหรือพวกการ์ตูนผีหนูหินสาวดอกไม้หรือว่าขายหัวเราะอะไรพวกนี้นะครับผมก็จะไม่ได้อ่านอะไรพวกนั้นเยอะนะครับแต่การ์ตูนที่ผมจะมาพูดถึงในวันนี้นะครับจะเป็นการ์ตูนความรู้ครับ ใช่ครับผมการ์ตูนความรู้เนี่ยมันคืออะไรก็คือการ์ตูนที่จะมีลักษณะเป็นการ์ตูน4ช่องเหมือนมังงะนี่แหละครับผมและส่วนใหญ่เนี่ยครับก็จะจบในตอนเหมือนการ์ตูนเก๊กอะและในเนื้อหาตอนท้ายเรื่องก็จะมีสอดแทรกความรู้เล็กๆนะครับให้กับเด็กๆนะครับเวลาสมมุติว่าเราอ่านจบในตอนเนี่ยมันก็จะกลายเป็นความรู้รอบตัวเราอีกด้วยนะครับผมซึ่งการ์ตูนที่ผมยกตัวอย่างมานี้ก็จะมีทั้งหมด4อันด้วยกันครับและจะมีอะไรกันบ้างนะครับผมเราไปรับชมกันได้เลยครับ และเรื่องแรกครับครอบครัวตึงหนืด สำหรับการ์ตูนอันแรกนะครับเป็นการ์ตูนแนวเศรษฐศาสตร์ครับที่จะกล่าวถึงครอบครัวกลุ่มหนึ่งนะครับที่จะมีตัวละครนะครับที่ชื่อว่าโทรุ ฮารุ โกโร่ โรส คารุ และโดโร่ครับโดยการ์ตูนเรื่องนี้นะครับก็จะเป็นการเล่าถึงครอบครัวกลุ่มนี้นะครับที่มีนิสัยประหยัดมัธยัสถ์อดออมทุกสิ่งทุกอย่างหรือพูดง่ายๆก็คือขี้เหนียวอะไรโดยเนื้อหาในครอบครัวตึงหนืดนะครับมันจะเป็นกึ่งๆการ์ตูนแก๊กครับที่จะจบในตอนซึ่งในแต่ละตอนเนี่ยก็จะเป็นเหตุการณ์สมมุตินะครับที่จะเกี่ยวกับข้องกับเรื่องราวในแต่ละเล่มสมมติว่าเล่มนี้นะครับพูดถึงเกี่ยวกับพลังงานหรือว่าการประหยัดไฟนะครับซึ่งในครอบครัวตึงหนืดในตอนแต่ละตอนนะครับก็จะพูดถึงวิธีการประหยัดไฟในแต่ละวิธีนะครับว่าทำอะไรยังไงบ้างนะครับผมสมมติว่าตอนนึงจะพูดเกี่ยวกับการประหยัดน้ำแล้วมันก็จะมีสอดแทรกความรู้เรื่องเกี่ยวกับการประหยัดน้ำอะไรประมาณนี้พอเข้าใจใช่ไหมหรือบางครั้งก็จะมีเรื่องราววุ่นวายเกิดขึ้นครับอย่างเช่นเจ้าโทรุหรือตัวละครตัวใดตัวหนึ่งนะครับไปเจอสถานการณ์อะไรบางอย่างหรือว่าเหตุการณ์อะไรบางอย่างเนี่ยที่จะต้องให้ตัวละครตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยมาแก้ไขสถานการณ์นั้นให้ครับนั่นก็คือฮารุนะครับซึ่งตัวละครนี้นะครับแม่งฉลาดที่สุดในเรื่องแล้วครับผมหรือไม่ก็ตัวละครพ่อแม่นะครับมาคอยแก้ไขปัญหาต่างๆที่โทรุได้ก่อไว้ส่วนใหญ่มันก็จะวนเวียนออกมานี่แหละครอบครัวตึงหนืดนะซึ่งในการแก้ไขปัญหาครอบครัวนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นการแก้ไขปัญหาโดยใช้ความคิดสร้างสรรค์ซะส่วนใหญ่ครับในการสร้างสิ่งประดิษฐ์หรือช่วยเหลือคนอื่นโดยการใช้วิธีคิดหรือการแก้ปัญหาที่ไม่ใช้เงินสักบาทหรือว่าอาจจะใช้เงินน้อยที่สุดในการแบบ ช่วยเหลือคนหรือว่าแก้ไขปัญหาอะไรพวกนี้ครับผม ซึ่งการ์ตูนนี้นะครับจะมีลักษณะจบในตอนนะครับผมไม่ได้แบบจบประมาณว่าจบตอนนึงแล้วจะไปเริ่ม sequence ใหม่ไม่ใช่อย่างนั้นนะมันก็จะดำเนินตามเนื้อหาที่แต่ละเล่มเนี่ยครับเขากำหนดให้อย่างนั้นนะครับผมพอเข้าใจใช่ไหมประมาณนั้นแหละเรื่องการ์ตูนเนี่ยครับสมมติจบตอนนึงปุ๊บก็จะสอดแทรกความรู้วิธีแก้ปัญหาในนั้นอย่างที่ผมบอกกันแหละซึ่งการ์ตูนเรื่องนี้ก็จะได้ความรู้ต่างๆที่แบบสามารถนำไปใช้ได้จริงอะไรประมาณนี้เลยนะนอกจากนี้นะครับซีรีส์การ์ตูนครอบครัวตึงหนืดเนี่ยมันก็จะมีซีรีส์แยกย่อยออกไปอีกนะครับผมคือแบบมีเยอะเลยแหละคือมันดังอะซีรีส์การ์ตูนเรื่องนี้แบบคนอ่านเยอะใช่ไหมมันก็จะมีซีรีส์แยกย่อยอย่างเช่นไปตะลอนทัวร์ต่างประเทศสุดป่วนค้นกระเป๋าตุงอะไรสักอย่างอ่ะคือมีเยอะครับผมแบบเยอะมากก็ถ้าจะให้ผมรีวิวเรื่องนี้นะครับก็การ์ตูนเรื่องนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการ์ตูนที่ถือว่าพอสนุกพอใช้ได้นะครับในแต่ละตอนเนื้อหาแต่ละตอนเนี่ยก็คือมันจะอยู่เกี่ยวกับไอเนี่ยคือการแก้ปัญหาของตัวละครครอบครัวตึงนี้แหละแล้วโทรุเนี่ยสมมติมันไปก่อเรื่องไปอะไรพวกนี้ใช่ไหมก็จะมีตัวละครไม่กี่ตัวนะครับที่มาแก้ไขปัญหาให้คือจริงๆถามว่ามันซ้ำซากไหมสำหรับผมผมมองว่ามันก็ ซ้ำซากนิดนึงนั้นในเชิงแบบประมาณว่าเอาตัวละครโทรุเนี่ยมาแบบเป็นเหมือนตัวปัญหาในครอบครัวแล้วมันแบบไม่ค่อยแบบพัฒนาตัวเองอะไรเงี้ยคือจริงๆผมก็อยากแอบเห็นโทรุเนี่ยมันไอ้นี่เหมือนกันนะไม่ใช่แบบแค่ตัวกินจุอย่างเดียวคือในตัวละครเนี่ยโทรุเนี่ยมันจะเป็นตัวกินจุใช่ไหมท่านผู้ชมแล้วฮารุเนี่ยจะเป็นตัวฉลาดพ่อแม่ก็จะฉลาดเหมือนกันแหละหรือคนอื่นก็จะฉลาดหรือไม่ก็คือในแต่ละภาคเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัยนั่นแหละท่านผู้ชมมันจะมีสมมติว่าถ้ายุคสมัยเนี่ยนะก็จะมีแบบเกี่ยวกับการทำ YouTube ใช่ไหมครอบครัวตึงหนืดก็จะมาแบบพูดถึงการทำ YouTube ยังไงก็ได้เกี่ยวกับอะไรเงี้ยคือมันแบบมันมีหลายภาคมีหลายตอนมากแล้วแต่ละตอนเนี่ยมันก็จะมีวิธีการแบบหาเงินที่แตกต่างออกไปด้วยถือว่าสนุกครับพอใช้ได้อยู่ไม่ได้แบบแย่มากหรือว่าดีมากอะไรขนาดนั้น แต่บางครั้งเนื้อหาหรือว่าการกระทำตัวละครบางอย่างมันก็ไม่สามารถเอามาใช้ในชีวิตจริงได้นะอย่างว่าแหละมันก็เป็นการ์ตูนอะบางอันผมว่ามันก็ดูเวอร์ไปนิดนึงอะผมไม่รู้หรอกว่ามันใช้จริงได้หรือเปล่าไงไอ้พวกการแก้ไขปัญหาของครอบครัวตึงหนืดพวกเนี้ยแต่ก็นั่นแหละครับผมให้ประมาณแบบพอสนุกพออ่านได้ก็ผมแนะนำให้เป็นการ์ตูนสำหรับเด็กแล้วกันนะการ์ตูนเรื่องนี้โอเค เดี๋ยวไปเรื่องต่อไปแล้วกันสำหรับการ์ตูนเรื่องต่อไปนะครับเอาชีวิตรอดสำหรับเรื่องนี้นะครับก็จะเป็นการ์ตูนที่จะเน้นไปทางวิทยาศาสตร์ซะส่วนใหญ่ครับโดยซีรีส์เอาชีวิตรอดนะครับเป็นการ์ตูนที่ถือว่ามีหลายซีรีส์มากๆครับโดยในแต่ละซีรีส์นะครับก็จะมีตัวละครเอกแต่ละเรื่องที่แตกต่างออกไปครับเช่นซีรีส์ลีโอโตริโมโมจีโอนีโมและมันจูครับแล้วก็จะมีตัวละครอื่นๆอีกเยอะมากมายนะครับซึ่งที่ผมพูดมาเนี่ยครับก็คือซีรีส์ที่ผมเนี่ยครับรู้จักตัวละครตัวนี้เป็นอย่างดีและผมเคยอ่านตอนเด็กแบบหลายเล่มมากเลยก็เนื้อหาการ์ตูนเอาชีวิตรอดนะครับก็คือตามชื่อเรื่องเลยครับเอาชีวิตรอดมันเป็นการ์ตูนที่เกี่ยวกับตัวเอกหรือกลุ่มตัวเอกนะครับจะต้องไปอยู่ในสถานการณ์ต่างๆนะครับที่มันแบบเกิดแบบภัยพิบัติเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่มันอันตรายอ่ะท่านผู้ชมประมาณนั้นนะแล้วพวกเขานะครับก็จะต้องคอยแก้ไขปัญหาสถานการณ์ตรงนั้นนะครับจากภัยอันตรายที่กำลังจะมาถึงพวกเขานะครับผมเอาง่ายสมมติว่าครับเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวในประเทศไทยที่ผ่านมาเนี่ยวิธีการเอาชีวิตรอดของเรารู้ๆกันก็คือพยายามหลบใต้โต๊ะหรือ แบบพยายามอย่าอยู่ที่ที่มันแบบมีของหล่นใส่อะไรประมาณนี้ใช่ไหมแล้วมันจะมีเอาชีวิตรอดซีรีส์นึงครับรู้สึกจะเป็นซีรีส์โมโม่มั้งที่เขาจะบอกวิธีการเอาตัวรอดจากแผ่นดินไหวอะนั่นแหละท่านผู้ชมเขาจะบอกวิธีการเอาตัวรอดสอดแทรกความรู้ในแต่ละตอนแต่ละภาคนะครับผมได้อย่างดีแหละคือการ์ตูนเอาชีวิตรอดเนี่ยอย่างที่ผมบอกมันมีหลายซีรีส์ใช่ไหมแล้วเป็นแบบซีรีส์ที่มันแบบจะเป็นการเอาชีวิตรอดในสถานการณ์ต่างๆที่มันแตกต่างกันออกไปอะไรก็ได้ที่มันแบบเราไปอยู่ป่าไปอยู่เขาไปอยู่ดินแดนอันห่างไกลโพ้นแล้วไม่มีผู้คนคอยให้ช่วยเหลือเนี่ยเราจะเอาตัวรอดยังไงเหมือนเรากำลังดูโจโฉหรือแบกิวอะนั่นแหละซึ่งสถานการณ์เอาชีวิตรอดต่างๆนะครับก็จะเป็นสถานการณ์ที่บางอันอ่ะมันเกิดขึ้นจริงได้หรือว่าเราอาจจะเจอก็ได้หรือบางอันแม่งก็แฟนซีโคตรๆเลยคือบางอันมันก็แบบดูเวอร์ไปหน่อยก็มีเหมือนกันนะซึ่งก็เหมือนครอบครัวตึงเหนือนะครับที่ผมบอกก็คือในแต่ละตอนนะครับก็จะสอดแทรกความรู้ต่างๆนะครับกับเกี่ยวกับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นภายในตอนนั้นๆนะครับเหมือนครอบครัวตึงหนืดอะแต่ว่ามันต่างจากครอบครัวตึงหนืดตรงที่ครอบครัวตึงหนืดเนี่ยมันจะเป็นประมาณแบบแก๊กใช่ไหมบางอันก็จบในตอนแล้วมันจะไปเริ่มเรื่องราวใหม่ในตอนใหม่อะไรอย่างนี้แต่มันยังคงอยู่ในแบบเนื้อหาหลักๆของภาคนั้นอยู่พอ get ใช่ไหมแต่ว่าเอาชีวิตรอดเนี่ยมันก็คือเหมือนเราดูหนังอะดูหนังเอาชีวิตรอดตัวละครเนี่ยเจอเหตุการณ์นี้ปูบทมาแล้วแล้วมันก็จะกำเนินต่อไปจนจบเรื่องเลยประมาณนั้นแหละซึ่งมันก็จะมีหลายเล่มมากเลยนะบางอันเป็นเล่มแบบภาคต่อเลยพวกเนี้ยมาถึงการรีวิวนะครับผมสำหรับการ์ตูนเอาชีวิตรอดเนี่ยครับสำหรับผมแล้วเนี่ยถือว่าเป็นการ์ตูนที่ถือว่าสนุกกว่าครอบครัวตึงหนืดหน่อยนึงตรงที่มันจะไม่ได้เน้นไปทางแบบชีวิตอะไรประมาณนั้นอะคือครอบครัวตึงหนืดเนี่ยมันจะเน้นในทางชีวิตของครอบครัวหรือว่าดูเรื่องราวของครอบครัวพวกนี้ว่ามันเขาไปเจออะไรแล้วเขาจะแก้ไขปัญหาหรือว่าช่วยเหลืออะไรประมาณนี้มันออกจะไปทางแบบตลกหน่อยนึงตลกอะไรพวกเนี้ย comedy ฮะแต่ว่าเรื่องเอาชีวิตรอดเนี่ยมันจะมีกลิ่นอายความเป็นแบบเหมือนเรากำลังดูอนิเมะโชเนนสักเรื่องอะไปแบบเจอเหตุการณ์นู้นเหตุการณ์นี้แล้วจะต้องหนีหรือว่าผจญภัยอะไรพวกนี้มันจะมีความเป็นผจญภัยหน่อยเหมือนเรากำลังดูหนังหรือว่าการ์ตูนที่มันแบบสนุกสนุกสักเรื่องอะการ์ตูนดิสนีย์การ์ตูนดรีมเวิร์กอะไรพวกนี้ถ้าผมชอบซีรีส์เนี่ยมันจะมีหลายซีรีส์มีหลายตัวละครใช่ไหมสำหรับผม ผมชอบตัวละครที่ชื่อว่า GO คือซีรีส์ GO เนี่ยเป็นซีรีส์ที่ผมมองเลยว่าชื่นชอบสุดในบรรดาซีรีส์ทั้งหมดแล้วเพราะว่าซีรีส์ GO เนี่ยมันจะเป็นซีรีส์มันแบบไปผจญภัยในสถานที่ต่างๆที่มันจะแบบ แม่งแบบ <laughs> เหมือนเราผมดูไอเนี้ยอนิเมะสักเรื่องหนึ่งอะแบบประมาณรีบอนอะไรพวกเนี้ยประมาณแบบนารูโตะอะไรประมาณเนี้ยมันผมให้ความสนุกประมาณนั้นอะมันสนุกมากเลย <laughs> มันผจญภัยแบบมีเพื่อนฝูงอะไรพวกเนี้ยแม่งโคตรโชเนนอะถ้าเป็นแบบแนวอื่นก็จะออกแนวแบบเด็กๆไปหน่อยหรือมันไม่ค่อยหนุกเท่าซีรีส์ GO เนี่ยถือว่าเป็นซีรีส์ที่ถือว่ามีหลายภาคมากเลยนะแล้วแบบทุกวันนี้ก็ยังผลิตออกมาอยู่เรื่อยๆนะท่านผู้ชมถ้าเป็นแบบตัวละครอื่นเนี่ยตอนนี้มันก็จบๆไปแล้วแหละมันไม่ได้มีต่อแล้วอาจจะเป็นเพราะมันอาจจะไม่ได้รับความนิยมด้วยแหละซีรีส์ภาคอื่นอย่างเช่นแบบพวกตัวละครลีโออะไรพวกเนี้ยโตริโมโม่เนี่ยถ้าเป็นโมโม่เนี่ยผมจะชอบลองลงมาเพราะว่าโมโม่เนี่ยมันจะออกไปทางแบบมีความสนุกหน่อยๆแล้วมันจะมีความกวนๆลีโอกับโตริอะไรพวกเนี้ยผมเฉยๆไม่ค่อยชอบเท่าไหร่มันไม่ค่อยมีอะไรโดดเด่นสำหรับผมนะหรือว่า มันจะมีภาคหนึ่งนะผู้ชมที่มันจะเป็นภาคตัวละครที่ชื่อว่าเดี๋ยวผมขอดูชื่อแป๊บนึงนะมันชื่อว่าอะไรวะอ๋อนี่ไงมันจูมันจะเป็นซีรีส์ประมาณว่ามันจะมีตัวละครชื่อมันจูแล้วก็คุณพ่อของเขาเนี่ยครับไปผจญภัยในสถานที่ที่เป็นแบบ
Okay.
ประวัติศาสตร์มรดกโลกอะไรพวกนี้แล้วเขาต้องไปเอาชีวิตรอดจากสถานที่ที่แบบโบราณสถานนะอันนี้ก็สนุกไปอีกแบบแต่ว่ามองว่ามันอันนี้มันดูกึ่งกึ่งเวอร์ไปนิดนึงแต่เขาก็ผมก็เข้าใจได้แหละเพราะว่ามันต้องเป็นแบบมันจะต้องมีความเป็นแฟนซีนิดนึงอะสำหรับซีรีส์เนี้ยมันก็เลยแบบไม่ได้มันก็ไม่ได้อะไรมากอันนี้จะให้ความรู้ไปทางประวัติศาสตร์หน่อยไม่ใช่แบบแนววิทยาศาสตร์แหละอีกซีรีส์หนึ่งนะครับซีรีส์ มันจะมีซีรีส์หนึ่งที่เอาชีวิตรอดในโลกแมลงมันชื่อว่าอะไรวะผมขอดูแป๊บนึงนะป่ามหาภัยครับผมอันนี้จะเป็นออกแนวแบบผจญภัยในป่าครับความรู้ต่างๆการ์ตูนเรื่องนี้ก็จะออกแนวแบบประมาณแบบสัตว์ป่าอะไรพวกนี้อันนี้ก็สนุกมากอันนี้จะออกไปทางแฟนซีหน่อยแล้วออกแนวแบบโคตรจะไอเนี่ยคุณเคยเล่นเกมไอ้นี่ไหม Grounded อะที่มันจะเป็นตัวละครที่จะต้องเอาชีวิตรอดในโลกแมลงอะ นั่นแหละแม่งโคตรมันโคตรสนุกแล้วโคตรเท่เลยตัวละครมันจะมีตัวละครหนึ่งจำชื่อไม่ได้แล้วโคตรเท่เลยเท่ชิบหายอะก็ถ้าผมชื่นชอบซีรีส์เกี่ยวกับเอาชีวิตรอดนะผมจะชอบซีรีส์ GO ซีรีส์โมโม่แล้วก็ซีรีส์ป่ามหาภัยนะครับผมที่เป็นซีรีส์ที่ผมแบบชอบที่สุดในบรรดาซีรีส์เอาชีวิตรอดทั้งหมดนะครับก็นี่คือประมาณนี้แหละสำหรับซีรีส์ของเอาชีวิตรอดนะครับ เรื่องต่อไปครับ ล่าขุมทรัพย์สุดขอบฟ้า ชื่อนี้คุ้นๆไหมครับท่านผู้ชมใช่ครับผมอินเดียนาโจนนั่นเองครับผมสำหรับเรื่องนี้นะครับให้ลองนึกภาพง่ายๆครับคุณกำลังดูหนังเรื่องอินเดียนาโจน Pirates of the Caribbean หรือว่าอะไรพวกนี้นะครับที่จะเป็นแนวกับผจญภัยหน่อยการ์ตูนเรื่องนี้ครับก็จะเป็นซีรีส์นะครับที่บอกเล่าเรื่องราวของอารยธรรมประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมของแต่ละประเทศที่ตัวละครเหล่านั้นนะครับได้ไปล่าขุมทรัพย์นะครับผมคือเนื้อเรื่องเนี่ยของล่าขุมทรัพย์สุดขอบฟ้านะครับก็จะเป็นการ์ตูนที่จะเล่าเรื่องราวของตัวละครที่ชื่อว่าฮีโร่เบคศาสตราจารย์บันโดรันและศาสตราจารย์ไว้ อันนี้ก็จะเป็นตัวละครหลักของซีรีส์นี้นะครับ
Okay.
แต่ว่าตัวละครที่จะเด่นๆที่สุดในซีรีส์นี้ครับมี 2 ตัวด้วยกันครับ นั่นก็คือฮีโร่และเบคครับผม ซึ่งไอตัวละครที่เป็น 2 ตัวนี้ครับก็จะเป็นตัวละครในซีรีส์หลักที่เราจะเจอตลอดทั้งเล่มเลยนะครับผม โดยเนื้อเรื่องของการ์ตูนล่าขุมทรัพย์สุดขอบฟ้านะครับก็จะออกแนวไปทาง adventure หน่อยครับ โดยเรื่องราวในแต่ละภาคเนี่ยนะครับก็จะเป็นเรื่องราวของการตามหาพวกแบบวัตถุโบราณของหายากสมบัติประจำชาติต่างๆนะครับเพื่อที่จะนำสิ่งของเหล่านี้นะครับคืนสู่เจ้าของหรือว่าเป็นสมบัติประจำชาตินั้นๆนะครับอารมณ์ประมาณว่าแบบรักษาสมบัตินะเอาง่ายๆซึ่งในการ์ตูนเรื่องนี้ครับก็จะมีตัวร้ายด้วยครับผมคือตัวร้ายหลักๆในเรื่องนี้นะครับมันจะมี2ตัวที่ผมเห็นนะก็คือมันจะชื่อว่าแฟรงกี้กับเมาโก้ครับผม อีกตัวละครหนึ่งก็คือเฟย์ด้วยแต่ว่าตัวละครหลักๆเนี่ยมันจะมีแฟรงกี้กับมันโก้ที่เป็นตัวหลักๆนะครับเป็นตัวร้ายหลักของภาคนี้เลยแหละจุดประสงค์ของพวกเขาก็คือการชิงสมบัตินะครับคือเอาไปขายเอาไปประมูลในตลาดมืดอะไรพวกนี้แหละคือเอาไปแบบ ทำในเรื่องผิดกฎหมายอ่ะเอาง่ายๆความสนุกของเรื่องนี้นะครับก็คือการตามหาขุมทรัพย์แล้วก็พยายามหนีจากการไล่ล่าของไอ้พวกตัวร้ายพวกนี้นี่แหละคือมันสนุกตรงนี้แหละท่านผู้ชมอันนี้จะออกไปทางแบบประวัติศาสตร์หน่อยเป็นแนวแบบผจญภัยสนุกๆทั่วๆไปที่เราเคยดูการ์ตูนเคยดูในหนังกันอ่ะ จริงๆมันก็มีซีรีส์แยกย่อยออกไปอีกนะครับผมแต่ผมไม่เคยอ่านเพราะว่าผมอ่านแต่ภาคหลักมากกว่าโอเคถ้าจะรีวิวเรื่องนี้นะครับสำหรับเรื่องนี้นะครับล่าขุมทรัพย์สุดขอบฟ้าเนี่ยก็ถือเป็นการ์ตูนเอาชีวิตรอดซีรีส์หนึ่งที่ถือว่าสนุกใช้ได้เลยครับก็คือมันจะเป็นการไปตามหาสมบัติของหายากวัตถุโบราณล้ำค่านะครับที่เนื้อเรื่องเนี่ยมันจะมีความซับซ้อนนิดนึงซับซ้อนหน่อยๆมันไม่ได้แบบซับซ้อนมากมายแต่ว่ามันคือการไขปริศนาให้แบบโดยจะสอดแทรกพวกแบบวัฒนธรรมค่านิยมคติความเชื่อของคนในประเทศนั้นนะเอามาอยู่ในสมบัติแต่ละอันนะคือมันเป็นการสอดแทรกวัฒนธรรมกับการไขปริศนาของพวกเขาเนี่ยได้อย่างลงตัวนะมันถือว่าไม่ได้แบบดูยัดเยียดอะไรมากมายด้วยซึ่งดูแล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่ถือว่าค่อนข้างที่จะล้ำแล้วก็ดูมีเสน่ห์มากเลยนะในการแบบตามหาขุมทรัพย์อะไรพวกนี้พล็อตเรื่องมันก็ธรรมดาครับมันก็ไม่ได้อะไรมากมายเลยมันก็เหมือนกับอย่างที่ผมบอกอะดูหนังพวก Indiana Jones Pirates of the Caribbean อะไรเงี้ยแต่ถ้าใครเป็นสายแบบที่ไม่ค่อยชอบประวัติศาสตร์บ้านเมืองหรือว่าอะไรหน่อยเนี่ยอาจจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เพราะว่าเรื่องนี้มันจะเน้นไปทางประวัติศาสตร์บ้านเมืองค่อนข้างเยอะครับผมที่มันจะเชื่อมโยงเกี่ยวกับวัตถุโบราณหรือของหายากต่างๆพวกนี้นะครับผมมันจะค่อนข้างเยอะมากเลยแหละมันต้องอาศัยตีความอะไรด้วย แต่ว่ามันก็ถือว่าสนุกแหละมันก็ไม่ได้แย่อะไรมากโอเคต่อไปนะครับเราก็จะไปเรื่องสุดท้ายกันแล้ว เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็มาถึงเรื่องสุดท้ายนะครับผมสำหรับเรื่องนี้นะครับก็จะเป็นการ์ตูนแนวที่เรียกได้ว่าแตกต่างจากการ์ตูนของ3เรื่องที่แล้วที่ผมเล่ามานะครับ เรื่องนี้มีชื่อว่า เรื่องผีผีรอบโลกครับผม สำหรับการ์ตูนเรื่องสุดท้ายเรื่องนี้นะครับเป็นการ์ตูนอีกเรื่องที่ผมบอกเลยว่ามันจะไม่ค่อยเหมือนกับการ์ตูนแนวที่ผมเคยอ่านซึ่ง3เรื่องที่ผ่านมาเนี่ยมันจะเป็นการ์ตูนที่เนื้อหาเนี่ยครับเด็กๆเนี่ยสามารถอ่านได้ไม่ได้มีพิษมีภัยอะไรแต่ว่าการ์ตูนเรื่องนี้นะครับมันจะเป็นการ์ตูนที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับผีและเรื่องลึกลับต่างๆครับถามว่าสำหรับผมน่ากลัวไหม ก็บางตอนน่ากลัวบางตอนก็ไม่น่ากลัวคือการ์ตูนผีเรื่องนี้นะครับมันไม่ได้เป็นแนวแบบพวกขายหัวเราะหรือว่าการ์ตูนผีเล่มละ5บาทนะมันจะเป็นการ์ตูนที่แบบประมาณจบในตอนนะอารมณ์ง่ายๆคือสมมติว่าเราเนี่ยอ่านการ์ตูนเรื่องนี้ใช่ไหมสมมติในตอนนั้นอ่ะมันจะเป็นเรื่องผีเรื่องอะไรพวกนี้แหละเกี่ยวกับตัวละครไปเจออะไรอย่างนู้นอย่างนี้แล้วมันก็จบอย่างนี้อาจจะมีหักมุมอะไรบ้างเนี้ยตามสไตล์แบบพวกหนังผีหรือว่าเรื่องผีอะไรพวกนี้มันก็จะมีหมดซึ่งการ์ตูนผีพวกนี้นะครับมันก็ไม่ได้มีการแบบสอดแทรกความรู้แทรกไปในระหว่างตอนตอนนั้นอะพอเข้าใจใช่ไหมมันจะไม่เหมือนพวกเอาชีวิตรอดครอบครัวตึงเหนื่อยอะไรพวกนี้ที่มันจะมีแบบพวกสอดแทรกความรู้ในแต่ละตอนอะไรพวกนี้ไม่ใช่ครับผมคือการ์ตูนเรื่องนี้ครับถามว่ามีสอดแทรกความรู้ไหมมีครับผมแต่มันจะเป็นสอดแทรกแค่แบบบางหน้าบางฉากเท่านั้นนะผมแล้วมันก็จะมีมินิเกมให้เราเล่นด้วยนะครับผมให้มันแบบเราสามารถสนุกกับมันได้นอกจากที่จะมีแบบพวกการ์ตูนให้อ่านเนี่ยมันจะมีให้เป็นแบบพวกเรื่องสั้นครับผมคุณเคยอ่านเรื่องผีในพันทิปไหมเรื่องนี้ก็มีเหมือนกันครับมันเป็นเรื่องผีที่คนแต่งเนี่ยน่าจะแต่งขึ้นมานะครับผมเป็นการสมมุติเรื่องราวขึ้นมาให้แบบผู้อ่านได้อ่านนะครับผมใครไม่ถนัดการอ่านตัวหนังสือยาวๆเนี่ยข้ามไปได้เลยครับผมเพราะว่า เรื่องนี้นะครับบางหน้าเนี่ยก็ยาวๆครับบางเรื่องก็สั้นนิดเดียวมันเป็นนิยายอ่ะมันเป็นนิยาย fiction ที่หน้าไม่ได้เยอะอะไรครับมีแค่2หน้าเองแล้วมันก็แบบบางเรื่องเนี่ยมันก็จะเป็นแบบมีการหักมุมเล็กๆน้อยๆหรือว่าบางเรื่องก็อ่านไปแล้วก็เราก็ต้องนึกภาพอะไรเอาเองอ่ะผู้ชมประมาณนั้นแหละอ่ะเดี๋ยวมารีวิวเรื่องนี้ดีกว่าสำหรับการ์ตูนเรื่องผีรอบโลกเนี่ยมันจะเป็นการ์ตูนที่มันจะไม่เหมือนแบบพวก3การ์ตูนก่อนหน้านี้อย่างที่ผมบอกมันจะออกแนวไปทางให้ความบันเทิงในแง่มุมของให้ความน่ากลัวมากกว่ามันจะไม่มีการสอดแทรกความรู้ให้ท่านผู้ชมมันจะมีการแค่แบบมันจะมีแบบปูเรื่องมาแล้วก็ดำเนินเรื่องแล้วก็จบอาจจะจบแบบหักมุมจบแบบตามสไตล์หนังผีอะเอาง่ายๆแล้วก็มีนิยายให้เราอ่านสำหรับใครเป็นสายนิยายและชอบอ่านนิยายลึกลับอะไรพวกนี้อาจจะชอบนิดหน่อยแต่ว่ามันเป็นแค่เรื่องสั้นมันไม่ได้เป็นเรื่องยาวอะไรมากบางอันก็จบไปในหน้า2หน้าก็หมดแล้วหรืออาจจะยาวกว่านั้นก็มีเหมือนกันคืออันนี้มันจะเน้นให้ท่านผู้ชมเนี่ยนึกภาพตามคือท่านนึกภาพเนี่ยมันจะน่ากลัวใช่ไหมแล้วมันก็จะมีภาพประกอบในแต่ละหน้าด้วยซึ่งมันก็น่ากลัวไปอีกแบบแต่สำหรับผมนะถ้าเป็นตอนเด็กอ่ะผมกลัวนะพอเวลาอ่านอะไรเงี้ยแต่พอผมแบบโตขึ้นผมก็ไม่ค่อยกลัวแหละเคยแบบฟังเรื่องผีมาบ่อยๆอะไรหลายอย่างก็ไม่ค่อยกลัวแล้วสำหรับพวกการ์ตูนพวกนี้บางเรื่องมันก็แบบไม่ค่อย make sense เท่าไหร่สำหรับผมนะถ้ามันแบบการ์ตูนในแบบจบในตอนอย่างเงี้ยหรือว่าบางนิยายมันก็เนื้อหามันก็ไม่ได้แบบพีคอะไรมากมายมันเป็นเรื่องที่ผมอาจจะเคยฟังมาหมดแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าในสมัยก่อนอ่ะผมเคยดูรายการผีอย่างคนอวดผีใช่ไหมซึ่งผมก็เคยเล่าให้ฟังและในพวกคลิปผีอะไรพวกเนี้ยอาจจะทำให้ผมเนี่ยเปิดใจกับการฟังเรื่องผีหรือว่าดูเรื่องอะไรเกี่ยวกับผีเนี่ยมากขึ้นก็ได้ครับเนื้อหามันก็จะเป็นแนวแบบให้ความบันเทิงให้ความลึกลับให้ความน่ากลัวผู้อ่านมากกว่าผมก็ไม่ค่อยแบบกลัวอะไรกับเรื่องนี้มากแต่ว่ามันก็เขียนต่อมาเรื่อยๆนะมันก็มีผีจากประเทศอื่นประเทศนู้นประเทศนี้แต่สำหรับผมพอผมโตแล้วผมก็ไม่ค่อยอยากอ่านแล้วเพราะว่าฟังเรื่องผีมาเยอะไม่ค่อยให้ความน่ากลัวแบบสมัยก่อนแล้วสำหรับผมถ้าจะให้ความชอบเรื่องนี้ผมอาจจะไม่ได้ชอบซีรีส์การ์ตูนเรื่องผีเรื่องนี้มากแต่ว่าให้ความในแง่ของความบันเทิงในการอ่านแบบก็พอได้อยู่แต่ถ้าเป็นแบบสำหรับเรื่องนี้ให้แบบเด็กอ่านได้ไหมสำหรับผมนะถ้าจะให้เรื่องนี้ผมว่าให้เด็กโตเนี่ยอ่านเพราะว่าเรื่องนี้ไม่แนะนำเพราะว่ามันค่อนข้างน่ากลัวสำหรับเด็กเล็กนะแต่ถ้าเป็นเด็กโตประมาณแบบขึ้นป .4 ป .5 ป .6 หรือว่าขึ้นม .1 เนี่ยคือวัยที่รู้เรื่องแล้วอะสามารถอ่านเรื่องนี้ได้สบายมันอาจจะแบบไม่ค่อยน่ากลัวมากแต่ว่ามันก็พออ่านได้แหละเพราะว่ามันก็บางอันบางเนื้อหาเนี่ยมันก็มีกันกับเลือดสาดอะไรพวกนี้มีเยอะแยะเนื้อหารุนแรงอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีเหมือนกันก็ผมแนะนำให้แบบผมลืมบอกไปหน้าปกการ์ตูนเรื่องนี้แม่งโคตรน่ากลัวเลยอ่านไปได้ยังไงวะการ์ตูนเรื่องนี้น่ากลัวมากเลยก็นั่นแหละครับสำหรับการ์ตูนที่ผมเอามาแนะนำก็มีประมาณนี้นะครับผม คือการ์ตูนที่ผมเอามาแบบพูดทั้งหมดเนี่ยนะครับก็คือหมวดการ์ตูนความรู้นะครับที่มาจากประเทศเกาหลีครับทั้งซีรีส์ครอบครัวตึงหนืดเอาชีวิตรอดแล้วก็ล่าขุมทรัพย์สุดขอบฟ้านะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่าเรื่องผีรอบโลกเนี่ยเป็นการ์ตูนเกาหลีด้วยเปล่านะท่านผู้ชมช่วยมาคอมเมนต์ให้หน่อยนะครับเพราะว่าอันนี้ผมก็ไม่รู้จริงๆว่าเป็นการ์ตูนของไทยหรือว่าเกาหลีนะครับผมก็คือการ์ตูนพวกนี้นะครับเป็นการ์ตูนที่ผมเนี่ยครับชอบอ่านมากๆในวัยเด็กเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยผมเป็นคนที่แบบเขาเรียกว่ายังไงดีเป็นเด็กเรียนอะชอบความรู้หาความรู้หาข้อมูลอะไรพวกนี้พอเวลาแบบผม อ่านการ์ตูนพวกนี้นะครับมันถูกจริตผมมากเลยเพราะว่ามันมีการสอดแทรกความรู้เล็กๆเกร็ดอะไรพวกนี้ให้ผมอ่านนะครับผมพอเวลาผมอ่านเนี่ยผมก็จะได้แบบความรู้ติดตัวจากการ์ตูนเรื่องนี้ไปเยอะมากๆเลยครับผมถึงสมัยนั้นก็จะมีพวก Google อะไรพวกนี้แล้วนะมันก็แบบผมพออ่านเรื่องนี้ผมก็ไอเนี้ยแหละมันก็สนุกแล้วก็ไอ้นี้ด้วยมีความรู้ติดตัวอะไรไปด้วยนะครับผมซึ่งผมไม่รู้นะว่าถ้าเอาการ์ตูนพวกนี้ให้น้องๆ Gen Alpha หรือ Beta อ่านเนี่ยเขาจะชอบหรือเปล่านะ ผมว่าน่าจะยากแหละเพราะว่าเด็กสมัยนี้เขาก็มีโทรศัพท์มีอะไรกันหมดแล้วก็อ่านการ์ตูนหรือว่าดูการ์ตูนก็ดูจาก YouTube อ่ะไม่น่าจะต้องอ่านหนังสือหรอกมั้งนะซึ่งการ์ตูนเรื่องนี้นะครับในปัจจุบันเนี่ยก็ยังคงมีการผลิตออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับไม่หยุดไม่หย่อนเลยแหละก็คือมันยังฮิตอยู่สำหรับเด็กๆอ่ะเด็กๆก็จะชอบอ่านกันแหละเพราะว่าการ์ตูนเรื่องนี้มันก็อยู่มานานมากแล้วสำหรับตั้งแต่ผมแบบยังเด็กเล็กเลยอ่ะตั้งแต่ทารกอ่ะจนมาถึงแบบตอนนี้ผมก็แบบโตแล้วอ่ะผมว่าคนที่ชอบการ์ตูนพวกนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวก Gen Z มากกว่าอย่างผมเนี่ยแล้วก็คนอื่นๆด้วยก็ถ้าใครมีประสบการณ์เคยอ่านการ์ตูนอะไรเหล่านี้นะครับพวกการ์ตูนความรู้เนี่ยก็สามารถแชร์ประสบการณ์ผ่านช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมจะรออ่านนะว่ามีการ์ตูนเรื่องไหนที่ผมแบบคิดว่าผมข้ามไปหรือว่าอาจจะไม่เคยอ่านแต่ทุกคนมาแชร์ประสบการณ์เนี่ยผมก็จะพอรออ่านนะครับผมที่ผมพูดก็มีประมาณนี้แหละไม่มีอะไรแล้วถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอสวัสดีครับ